ครั้งแรกของสองพี่น้องชาวญี่ปุ่นที่นั่งรถไฟสายสีแดงจากดอนเมืองไปสุขุมวิท
SRT Red Line on the second floor รถไฟฟ้าสายสีแดงอยู่ชั้นสอง รถ SRT Red Line เป็นครั้งแรกครับ
SRT
ใช้ SRT ครั้งที่แล้วพวกเราใช้แท็กซี่หรือรถบัสกับ BTS นะครับแต่ว่าวันนี้ลองใช้ SRT Red Line นะครับโอ้มีเซเว่น ประมาณ45นาทีนะ ใช้เวลานานมากทำไมมีสนามบินดอนเมืองไกลมากเลยสวัสดีครับ
เคยดู YouTube
ขอบคุณมากครับ
คนญี่ปุ่นนะ
ใช่ครับ <laughs> ขอบคุณครับ
ใช่ ชอบชอบ
รถไฟฟ้าสายสีแดงนะ ติดตามนะ ไม่พูดอะไรเลย กูตกใจทำไมติดตามผมนะ ไม่ติดตามก็ได้หรอได้ไม่ติดตามก็ได้นะさよならさよならที่นี่เหรอ พระเจ้าโอ้แท็กซี่สวยมากแต่ว่าพวกเราไม่ใช้แท็กซี่ใช้ Grab นะครับ ได้เรียนจากประเทศไทยและทุกคนนะครับขอบคุณมากโอเค รถไฟสีแดง ที่ไหนโรน อยู่ไหน อาจารย์มี Rabbit Card ไหม
อ๋อนอกจากเป็นแบบ
มีหรอ
อ๋อ
เอ๊ะそういえば
เราเป็นข้าวซอง
あれ置いてきたかな
ใช่ใช่เราเป็นข้าว
ไม่เข้าใจไม่เข้าใจแต่รถเดียวนะเช็ครถเดียวนะครับ เช็คเย้มี Rabbit Card นะครับจะทำนะใช้ Rabbit Card ได้ไหมสวัสดีครับโทษนะครับ SRT ใช้ Rabbit Card ได้ไหมครับ
SRT to where are you want to go?
สุขุมวิทนะครับ
สุขุมวิท Pay credit card you can.
ครับใช้อันนี้ได้ไหมครับอันนี้ Rabbit Card นะ
Debit no.
เอา
Need to buy new ticket.
โอเคขอบคุณมากครับขอโทษครับ
ขอบ
ใช้ Rabbit Card ไม่ได้นะที่นั่นนะถ้าจะลอง
อ่า
Thank you for using our service.
อยากไป
อยากไป BTS
สุขุมวิทก็ได้
สวัสดีครับสวัสดีครับอยากไป สุขุมวิท
สุขุมวิทเดี๋ยวไปลงบางซื่อก่อนนะคะ
ครับบางซื่อ
ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ครับ
สองท่านนะคะ
ครับ
66 บาทค่ะ
ครับ
ครับสองคนครับ
ครับสองคน
บางซื่อไปซื้อตั๋วใหม่ไปสุขุมวิทนะคะ
จากบางซื่อถึงสุขุมวิทคือMRT
ใหม่ใช่
ใช่ไหมครับ
อ่า
ขึ้นซ้ายนะคะ
ครับขอบคุณมากครับโอเค
ขอบคุณมากครับ
ถ้าจะซื้อได้ไหม
ได้นะง่ายง่าย
ปะโอเค
บางซื่อ
ไปบางซื่อ ไม่มี escalator ชั้นสี่เหรอ อาจารย์ โอเคโอ้ สวย สวยมากสนามบินดอนเมือง ครั้งแรกนะครับผม มาแล้ว
สถานีต่อไป ทุ่งสองห้อง The next station is
ทอง สถานีต่อไปบาง
Terminal Station. Passengers
ครับ
ใช่ครับสวัสดีครับ
เที่ยวให้สนุกครับ
อะไรนะครับ
เที่ยวให้สนุกครับขอบคุณครับ
ใช่สนุกสนุกมากมากครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
โอเคต่อไป MRT ใช่ไหมครับอาจารย์
MRT นะ
ผมติดตามอาจารย์นะ ช่วยผมได้ไหม
MRT
ที่ไหน
ท่านผู้โดยสาร
ที่ไหน
ที่ไหน
โปรดระมัดระวังช่องว่างระหว่างขบวนรถไฟกับชานชาลา
ช่วยผมนะ ใช่ครับ
Please
ขอบคุณมากครับอาริกาโต
ขอถ่ายรูป
ได้
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
こっちねこっちねโอเคね
ผมไม่บอก
ผมติดตามตัดจัน
ไม่พูด ผมไม่พูดอะไรรู้
โกรธไหมอ่ะ
รู้ไรอ่ะ MRT ถูกต้อง
โอเค Blue Line นะあれ
อ่ะ
タちゃん俺のコインはコインของผมที่ไหน
ไม่รู้
อยู่ไหน ผมรู้จักนะ อยู่ที่นี่ มีที่นี่รู้จักนะโอเค let's go โอเค MRT Blue Line นะครับผม
อ่า MRTA Blue Line
MRTA
MRT
MRTA
MRTA
こっちね โอเคねผมติดตามตาจันนะ ผมติดตามตาจันตลอดเลยนะครับ
ไม่รู้
เมื่อกี้ตาจันบอกกับผมว่า
ไม่พูดอะไรเลย
こっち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 
ไม่พูดอะไรเลย
こっちแปลภาษาไทยได้ไหมこっちこっちตาจันพูดว่า
ไม่
กับพูดกับ
ไม่ใช่
เอ๊ะじゃあこれ間違えた場合誰の責任なの
คุณนะ
せっかくタイに来たのになんでこんな楽しくない思いすなあかんねん。
ท่านผู้โดยสารโป
MRTA
こっちね。โอเคこっちね。โอเคโอเค
MRTA Blue Line
ถ้าผิดタッちゃんの責任です。 MRTA Blue Line นะ MRTA うん MRTA Blue Line นะあれは何の意味があるんですか？うーって言いながら赤いランプがついてるけど OK นะไหมครับอันนี้นะ Ticket vending machine อะไรนะ
ซื้อ ticket สุขุมวิท
ตรงสุขุมวิทผมไม่เข้าใจผมติดตามชัดๆครับผม
ผมก็ไม่รู้ครั้งแรก
เหมือนกันครับผมก็เป็นครั้งแรกครับผม Right
ไม่รู้ไม่รู้
ลองสู้ลองจะสู้นะลองสู้ลองสู้น่าจะตรงสุขุมวิทนะ MRT สถานีรถไฟสุขุมวิทใช่ไหมภาษาไทยโอเคไหมบางซื่อเด
อืม เออ
これです。สุขุมวิท English あった。そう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 。โอเคโอเคจะไปนะขอบคุณครับโอเคโอเคโอเค
โอ้ย
<laughs> ขอบคุณมากครับไปสุขุมวิทนะโอเคโอเคเนาะ22อ่ะほんまやสุขุมวิทโอเคเลี้ยวซ้าย早っ。 <laughs> エスカレーターประเทศไทยเร็วมากครับ speed เร็วมากจริงๆตาฉันมาเร็วตาฉันเร็วเร็วรถเดียวนะทันเดโอเคโอเคโอเคมาถึงแล้วนะครับพวกเราขับรถไฟฟ้า SRT Red Line กับ Blue Line จากดอนเมืองถึงสุขุมวิทเสร็จแล้วนะครับสมบูรณ์แล้วครับ <laughs> ขับรถไฟฟ้าได้เป็นครั้งแรกขอบคุณมากครับจะไปโรงแรมนะครับ
พี่ชายชาวญี่ปุ่นพาน้องชายไปกินข้าวมันไก่ที่ดีที่สุดที่เคยไปกินเมื่อครั้งที่แล้ว
อะไรที่นั่นบอกเลยช่วยไปด้วยมีคนเยอะสวัสดีครับได้ไหมครับครับขอบคุณมากครับถ่ายวิดีโอได้ไหมครับขอโทษครับถ่ายวิดีโออยู่ทัชชั่นธรรมดาดีกว่าใช่ไหมครับ
ใช่
น่าจะธรรมดาดีกว่านะ
อ่าผมข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่เอา
หนึ่ง
หนึ่งอันนี้ไม่เหมือนกันเลยครับอันนี้ mix เหรออ่ะเอา mix หนึ่งกับธรรมดาหนึ่งครับครับครับขอบคุณครับ ผมสั่งมิกซ์นะครับข้าวมันไก่ผสม
อ่า อ่า
ธรรมดากับโทสนะครับข้าวมันไก่โซนกับโทสนะ
อ่า อ่า
ใช่ครับชิวมากชิวมากเลย
ที่
<laughs> จริงๆแล้วทัชจันมากินที่นี่ครั้งที่สองใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ว่า
ใช่ ก็ ประมาณ6 ปีที่แล้ว
ใช่ใช่น่าจะ
ตอนที่มาที่ประเทศไทยครั้งแรกคนญี่ปุ่นที่อยู่ที่ประเทศไทยแนะนำร้านนี้นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วพวกเราลืมแล้วそのこと忘れててเพราะว่าตอนนั้นพวกเรามาที่ประเทศไทยครั้งแรกนะก็ไม่เคยเข้าใจอะไรเลยนะก็แนะนำร้านนี้โอ้อร่อยมากอร่อยมากแต่ว่าที่ไหนนะไม่เข้าใจ
อ่า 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 อ่าใช่
เข้าใจไหมเข้าใจไหม <laughs> แต่ก็ประมาณปีที่แล้วพวกเรา
อ่า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไก่ใช่ไหม
ก็
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับปลา
ปลานะปลา ผมมีโคนด้วย
อ๋อ
ปลา อันนี้ก็อร่อย
อืมดีดีดี
ไม่ได้กินนานมากมากใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
ประมาณ7 ปี
อืม ตื่นเต้นมาก
<laughs> อยากกินแล้ว ทุกคนเฮงเฮงข้าวมันไก่นะครับร้านนี้อร่อยมากจริงๆแต่ว่าจริงๆแล้วคนไทยทุกคนรู้จักร้านนี้ใช่ไหมครับ
อ่าใช่ใช่
ดังมากมาก
ดังมาก
ใช่ขอบคุณมากครับครับ
ขอบคุณครับ ครับ
อร่อย สวย 食べよう。いただきます。どんなスープもめっちゃ美味しい。うん。
柔らか。
マジでうまいな。อร่อยมากมากใช่ไหม
อร่อยมาก
โอ้โหอร่อย柔らか。これほんまにうまいやろ。
うん、美味しい。
思い出した。
そう、多分、緊張しててあんまり覚えてない。
あー、7 年前は
そう、緊張してたから。
7年前は緊張してたから味あんま覚えてない。
そう、かも。
จะเป็นครั้งแรกใช่ไหม
うん。
ยังไง
อร่อยมาก
ถ้าจะกินอันนี้ได้ไหม
น่าจะได้
กินหรอกินเป็นครั้งแรกถ้าจะกินไม่ได้ใช่ไหม
อืม
ตอนนี้ได้
อันนี้ได้
ค่อยๆเป็นคนไทยใช่ไหมご飯もご飯あれโอเคไหมこれ魚ซุปปลาก็อร่อยมากこれもめっちゃ美味しくない普通に。เฮ้ยเขาว่าไงสุดยอดこれไม่มีอะไรครับ味うまなんですけど。これやっぱ美味しいわ。
うん。
何回食べてもうまいわ。
美味しい。
อันนี้ปลาอะไรนะスープだけで一つの料理やもん。このスープはおまけのスープじゃない。โรเดียวโรเดียวโรเดียวนะ ตายด้วยกันนะขอบคุณที่แห้งๆข้าวมันไก่ข้าวมันไก่อร่อยอร่อยนะ
อร่อย
ชนแก้วうまいわ。ごちそうさまでした。เฮงเฮงข้าวมันไก่คนญี่ปุ่นก็แนะนำร้านนี้มากจริงๆนะครับ
อร่อยมากครับ
พี่ครับ
110 บาทค่ะ
ครับอร่อยมากครับ
ขอบคุณค่ะ
อร่อยมากครับ
จริง
FC อยู่นะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ บ๊ายบาย see you ค่ะ
เฮงเฮงข้าวมันไก่อร่อยมาก
อร่อยมาก
จะมาอีกแน่นอนนะครับสัญญาครับ ทุกครั้งมากินครับ
จะมาอีกนะครับ
พริกกำลังเดือดพล่านในท้องของฉัน
あの日信じてくれた限り、たとえ君が来てくれなくても、交わした約束果たさぬことはもっと寒いなって思うから。だから守るから。